เรื่องของการเมืองก็ยังคงร้อนแรงแต่ว่าในช่วงของวาเลนไทน์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ากลิ่นความรักในแวดวงการเมืองก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเอาละสร้างความสุขกันบ้างไปดูนี้ก่อนค่ะหลังจากที่ท่านนายกกับคุณจ๋าเนี่ยภรรยาคุณธนนนท์เพิ่งจดทะเบียนสมรสไปอย่างเป็นทางการก็คือวันศุกร์สิบสาม
ค่ะ
กุมภาพันธ์ล่าสุดท่านนายกค่ะพร้อมคณะก็เดินทางไปบ้านเกิดของคุณจ๋าภรรยาที่จังหวัดระนองไปขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ทำให้พรรคกวาดชัยชนะสสระนองถึงสามสมัยติดต่อกันค่ะ อ่ะมาคู่หวานคู่แรก
ค่ะ
ควงคู่กันไปพร้อมคณะค่ะคุณอนุทิน ชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยคุณจ๋าธนนนท์ตอนนี้ต้องเป็นชาญวีรกูลแล้วหลังจากจดทะเบียนสมรสกันไปเรียบร้อยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเดินทางลงพื้นที่บ้านเกิดคุณจ๋าค่ะคือที่จังหวัดระนองโดยมีคุณวราวุฒิศิลปอาชาและก็คุณคงกฤษฉัตรมาลีรัตน์นะคะว่าที่สสเขตหนึ่งระนองเนี่ยร่วมคณะด้วยแล้วก็มีนี่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะก็เดินทางมากันแบบว่าเซตใหญ่เลยค่ะโดยจุดแรกแน่นอนไปที่ไหนร้านของภรรยา
ค่ะ
จาจ้าคอฟฟี่เยี่ยมเยียนครอบครัวของภริยาพร้อมถ่ายรูปร่วมกันอย่างอบอุ่นนะคะก็คือน่าจะเป็นเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยแล้วก็เทศกาลตรุษจีนด้วยนะคะก็เลยถือโอกาสเดินทางมานี่เป็นบรรยากาศที่หน้าร้านขายอะไหล่รถยนต์ก็เป็นธุรกิจครอบครัวของคุณจ๋าธนนนท์นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกหลังทั้งคู่เพิ่งจดทะเบียนสมรสกันไปเมื่อวันศุกร์นี่แหละค่ะจากนั้นคณะของท่านนายกก็ขึ้นรถแห่ค่ะแล้วก็เคลื่อนไปรอบตัวเมืองระนองเพื่อขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ไว้วางใจพรรคภูมิใจไทยแน่นอนค่ะเป็นลูกเขยใต้แล้วนี่ท่านนายกอนุทินก็ต้องกล่าวขอบคุณทักทายพี่น้องชาวระนองด้วยสำเนียงใต้อย่างอารมณ์ดีขอบคุณที่ให้ความเมตตาสสเอนะคะหรือว่าคุณคงกฤษเนี่ยได้เข้ามาทำงานรับใช้ซึ่งตลอดเส้นทางค่ะก็มีประชาชนออกมายืนโบกไม้โบกมือให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะนอกจากนี้นี่ดูก่อนบรรยากาศของรถแห่นะคะนอกจากนี้คุณอนุทินยังเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่ศาลเจ้าต่ายเตเอียศาลเจ้าเก่าแก่กว่าร้อยปีและช็อตเด็ดหลายคนก็แชร์ช็อตนี้กันไปก็คือคุณอนุทินไปร่วมตีกลองคือต้องบอกท่านนายกเนี่ยทำเป็นทุกอย่างจริงนี่ตีกลองก็เป็นไปตีกลองที่ศาลเจ้าค่ะท่ามกลางเสียงเชียร์แต่ปรากฏว่ามันมีช็อตหนึ่งกำลังจะตีเสร็จแล้วล่ะท่านก็คงจะแบบมันมากอะค่ะก็ตีแรงไปหน่อยนี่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 รัวแต่ท่านทำเป็นทุกอย่างจริงนะดนตรงดนตรีก็ทำเป็นเสร็จปุ๊บไอ้ไม้กลองอะค่ะมันก็เด้งกับหนังกลองแล้วก็ฟาดเข้าที่หน้าของคุณอนุทินเอาไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะ โอ้ก็ก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะคะเพราะว่า
คุณผู้ชมช็อตเด็ด ตอนจังหวะสุดท้ายที่แบบตึ้งตึ้งตึ้ง
โอ้เหมือนเหมือนมันเป็นแบบปฏิกิริยาแรงปฏิกิริยาส่งกลับปึ้งอย่างเงี้ยเลยค่ะ
นี่คุณนุ่นต้องเรียนฟิสิกส์มาแน่นอน
โอ้ย
action เท่ากับ reaction
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
ก็คือถ้าตีแรงก็เด้งแรงปรากฏว่าเด้งเข้าหน้าท่านนายกอนุทินแต่ท่านก็ยังอารมณ์ดีบอกไม่เป็นไรนะคะนอกจากตีกลองโชว์แล้วค่ะ อย่างที่บอกคุณอนุทินนี่ทำได้หลายอย่างขับเครื่องบินก็ได้ล่าสุดไปขับอะไรล่ะขับรถสองแถวไม้แดงดูซะก่อน
อือหือ
ดูมาดซะก่อนนี่ค่ะเป็นรถคลาสสิกนะใครไประนองก็ต้องนั่งรถสองแถวไม้แดงแบบนี้ค่ะไม่ใช่ขับไประยะสั้นๆนะจ๊ะดูคล่องแคล่วชะขับไปรอบตัวเมืองระนองเลยค่ะไปขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ทำให้ชนะการเลือกตั้งนี่ มาท่านได้อะท่านอนุทินเนี่ยอืม มีคุณวราวุธเป็นผู้ถ่ายคลิปค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกวันนี้มากันครบทีมเลยนะหลังจากนั้นหลายคนในสุดสัปดาห์คงจะได้เห็นช็อตเด็ดค่ะถ่ายรูปกับรถสองแถวไม้แดงโดยทำท่าอะไรนี่
plus ค่ะ
นึกว่ายอดมนุษย์แต่นี่คือท่า
อ๋อ
plus ซึ่งเป็นท่าประจำของภูมิใจไทยนี่ค่ะ plus กันทั้งรถสองแถวเลยนอกจากนี้ค่ะคุณอนุทินก็โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะเป็นภาพคณะทั้งคณะเลยนี่ค่ะระบุบอกว่ามากราบขอบพระคุณพี่น้องจังหวัดระนองในช่วงผลอย่างเป็นทางการพวกเราจะเดินทางไปขอบพระคุณพี่น้องทุกจังหวัดที่ให้ความเมตตากับพรรคภูมิใจไทยครับ
เกมจบคนไม่จบ ไฮไลท์จัดเต็มแบบไม่ตัด ครบทุกช็อตสำคัญในสนาม ดูต่อได้แล้วที่แอป Monomax